ดูนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ โอเค วันนี้ผมจะมาสร้างตัวพี่หลิ Motobigbike Thailand นะครับ อ่า ดูเลย Z แปดร้อย นะครับ ไปเลย เราไปหมวดที่ คาวาซากิก่อนนะครับ อ่า Z แปดร้อย สองพันสิบห้า นะครับ เฮ้ย ไม่น่าใช่ฮะ น่าสองพันสิบ เองไง สองพันสิบสี่ ครับ อืม ไม่รู้ ไม่รู้ เราจะมาแต่งรถกันก่อนนะครับ โอเค ให้มันเซฟมัน ได้แล้วหนึ่งคันนะครับ เราจะมาแต่งรถกันนะครับ โอเคครับ เราจะมาแต่งโบเครื่องกันก่อนเลย โบเบะ โบเครื่องนะฮะ โบเครื่อง จะมาโบเครื่องกันก่อนนะครับ อ่า ใส่เข้าไปเลยครับ ท่อนี้ ไม่มี ไม่มีเหมือน จะไม่มีเหมือนของพี่หลินะครับ เออ อาจจะไม่มี อ่า ผมใช้คา คาร์บอนวิกนะกัน น้ำมันใส่แล้ว อ่า ใส่โซ่ไปเลย โซ่ทอง อ่า ใส่เปลืองเข้าไปหน่อย ครับ ใช้ตัวนี้ ครับ ต่อไปก็ สีขาวนะ โอเค เบรกแบมโบไปครับ เราเน้น สี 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 สีดำนี่แหละ น่าถูก <laughs> ลืมลืม ครับ นี่ เอาไปเลย เอาแบบสวยๆครับ นี่สีไม่ต้องแล้วครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาไฟออก เอาท้ายออกครับ อ่า หน้าสีแดง แบบเดิมๆเลยครับ ของพี่หลีของเดิมๆครับ ตรง เรื่องเกียร์ เออใส่ดูมันสีเฉย โอเค ต่อไปก็ล้อ อันนี้เลยมิลลิ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งไปงั้นกันแล้วกัน อันนี้แล้วกันครับ เข้ากับสีรถอ่ะ เข้ากับสีรถไม่มีเลย อันนี้แล้วกัน โอเค แต่ครับรถพี่หลิเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ ผมสร้างตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว อ่า แซด แปดร้อยครับ โอ้โหโคตรเท่ ลอสซี่ครับพี่หลิชอบลอสซี่ สนามนี้แม่งเลย ง่ายดี อ่าดูข้างๆครับ นี่สีสูบ โคตรสวย อ่า โอเค ได้ละรถพี่หลิ พี่หลิพร้อมลงสนามครับ เออเรามาดูหน้าปัดกันก่อนเลย เกมนี้ทำมาดีมาก เออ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  เดี๋ยวนะ ผมมาปรับมุมกล้องก่อนครับลืมปรับ อ่า เมื่อกี้เล่นแบบนี้มาเลยลืมปรับมุมกล้องครับเอ้ยเบียดไปเบียดไป เออเออเออ เอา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 ชนล่วงอาชีพหาย โอเครถพี่ลิเออ ลอสซี่ลอสซี่มาลอสซี่มา อืม ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกล้อโชว์อืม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  อ่าลอสซี่โชว์เลย ยกล้อโชว์รถเดี๋ยว มัน แรงเยอะไป ยกไม่ขึ้น อืม อ๋อ พี่ลิโคตรโหด เอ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  ดิบดิบดิบอืม ดิบบ้านไหนวะ เล่นโค้งอ่ะเล่นโค้งหน่อยครับ รถอะไรวะเนี่ย อะไรวะน่ะ อาจจะเล่นกลางหน่อยนะครับนะ ผมมาลองเล่นนะ เออเออ เออช้ามันออกโค้งอ่ะเดี๋ยว โอเค ตรงนี้โอเคแล้ว นั่นมันจะผิดพลาดไปนิดนึงแล้วกัน โอ้ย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  มันมีอะโค้ง <laughs> ผมเล่นโค้งไม่ค่อยเก่งนะฮะในเกมนี่นะ อืมอืมอืม โอ้โหโคตรนี่นี่นี่ ชะลอชะลอ เนี่ยมันออกมันหลุดโค้งแล้ว ตายอะตาย หลุดโค้งบ่อยใช่ไหม น่าจะแรงไป อยู่ที่สามนะโอ้โห มีอยู่สิบหกคนแข่งกัน เออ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  เปลี่ยนหน้า ยกล้อโชว์ครับเดี๋ยวนะ มันยังไม่ทางตรงเดี๋ยวเราทางตรงกันยังมีทางเลี้ยวอยู่ โอเค ยกล้อไม่ใช่ตอนนี้ ทางเนินเนินเนิน อืมอืมอืมโชว์โชว์ไอ้เหี้ยล้ม นี่ครับรถสูงเกินก็จะประมาณนี้นะครับ เอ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  เป็นไงเดี๋ยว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  เอาเอาเออเอาออกมาเลย เอาละอ่า อุ้ยอีกเอะ เร็วไปลืมชะลอ อ่ะเริ่ม ลืมชะลอ อืมอือหือเอาต่อครับอืม โอ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยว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  อ่า ครับ โอ้เลี้ยวไปเลี้ยวไปเล่นโค้งเล่นโค้ง อ่าโคตรโหด เอ้ยเราจะเราจะแซงละ เอ้ยเอ้ย อืมมันมีโค้งโค้งอันตรายครับ โค้งในตำนาน นี่คำพูดพี่หลิ อะไรอะไรพี่หลิจะแซงครับพี่หลิจะแซงพี่หลิจะเบียดนี่พี่หลิเบียด ได้เลนครับได้เลน เอาเบียดผมเองผมไม่เห็น ขออภัย เอ้า เดี๋ยวนะ ล้มล้มล้ม อืม เอา แซงแล้วเนี่ยอืม โอ้สนามนี้ก็ยาวยาวเมื่อไหร่จะจบ อ๋อ อ่ามาละ อ๋อ อ๋อ โอ้ พี่หลีครับอืมพี่หลี เนี่ยเนี่ย อืม ด่านนี้โค้งยากมากโอ้โหพี่หลี ผมเล่นสุดๆแล้วนะ เล่นได้ประมาณนี้แล้วครับ ฝีมือมัน ไม่ค่อยอ่ะผมไม่ค่อยเก่งอะไรเลยอะ มันเลี้ยงโค้งยากมากเห็นไหม ผมเล่นโค้งเว้ย เล่นโค้งตรงนี้ไม่ยากอ่ะ ทางก็ยาวเป็นพิเศษนะ อ๋อ เอ้ย พี่เหลียครับจะจบยังไงอือหือ เจ็ดเจ็ดนาทีกว่า ไอ้เหี้ยโอ้โห ขับทางตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ เร็วไปครับมันต้องชะลอแต่ต้องที่หนึ่งไว้ก่อนนะ อือหือ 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 ถึงยัง พี่หลิก็ที่หนึ่งไปแล้วอือหือ นี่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  ยกเลิกไป อ่า เอ บี เอส นี่ โอเค พี่หลินะครับพี่หลิ ที่หนึ่งไปอย่างใสสะอาด อ่าเราจะมาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะตาหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง เป็นด่านครับ รู้สึก เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปพี่หลินะฮะ ซูมให้เลย โอเค เราจะมาถ่ายรูปนะครับก็ ถ่ายรูปเป็นปกนะ โอเค ไหนมาดูรถนะครับ ล้มมันเนี่ยจะล้มมันเนี่ย นี่ ครับก็ เป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้นะฮะ แซด แปดร้อย สองพันสิบสี่ ไอ้โลกของพี่ลิด สองพัน เท่าไหร่นะครับ ผมก็ลองมานะครับ เอ๊การ burn ยางเอ๊โชว์การ burn ยางครับ เอ๊ถ่ายรูปแป๊บ โอ้โห burn ยางสุดยอด นี่ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวรถไม่สวยครับเอาไว้ก่อน เมื่อกี้เร็วไปเร็วไป เราจะมาดูหน้าปัดนะครับตอนยกล้อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ เอ้ยยกยาวยกยาว อ่ายกหลัง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ควบคุมยากควบคุมยาก แซด แปดร้อย เราจะมา burn รอบตัดนะครับ นี่ โอ้โห <laughs> สไลด์ เออ ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับของรถพี่หรินะครับกับหมวกกันน็อก เอ่อจำไม่ได้อะ อืม ครับรถพี่หริก็ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละอาจจะแบบไม่ถูกอาจจะแบบไม่ถูกมากนะครับก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบล้มนะครับไม่ถูกยังไงก็ขออภัยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารถพี่หริเป็นยังไงครับผมก็จำไม่ได้ว่า แต่งแต่งมาแต่งเฉยๆแต่งให้ลองดูว่ารถพี่หริมันเป็นตัว แซด แปดร้อย แล้วเป็นสียังไงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมก็ติดเกมนี้งอมแงมอยู่ ขายรถหมดละมาซื้อรถ เนี่ยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดถูกใจแล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าว่างๆผมจะมาทำต่อแล้วกัน ช่วงนี้ก็เล่นเกมติดเกมอยู่นิดหน่อยนะครับก็ไม่ลงคลิปหรือ live stream อะไรพวกนี้นะครับก็ขอบคุณแล้วกันที่มาดูจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ